ทรงรู้จักเรา และจะประทานสิ่งที่เราจำเป็นในชีวิตของเรา สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันใหม่ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 11 ในหัวข้อที่บอกว่าโปรดประทานอาหารประจำวัน เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ขอประทานอาหารประจำวันแก่พวกข้าพระองค์ในวันนี้
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้พระเยซูได้สอนถึงการอธิษฐานกับพระเจ้า วิธีการอธิษฐานหรือรูปแบบในการอธิษฐาน สิ่งแรกก็คือพระนามของพระเจ้า หรือชื่อของพระองค์ ให้เป็นที่สักการะหรือเป็นที่ยำเกรงของมนุษย์ทั่วไป อย่างที่สอง แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ หรือให้ทุกคนทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่างที่สามคือน้ำพระทัยของพระเจ้าในแผ่นดินโลก บนสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นในบนแผ่นดินโลก ต่อมาวันนี้เราพูดถึงเกี่ยวกับอาหารประจำวัน หรือสิ่งที่เราต้องจำเป็นต้องมี ทั้งสามสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้ เราพูดถึงว่าให้เรายกย่องพระเจ้าก่อน จากนั้นให้เราเอาสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตขึ้นมาเพื่อเป็นการทูลขอต่อพระเจ้า ไม่ใช่เพื่อตัวเองเพียงฝ่ายเดียว แต่เพื่อทุกๆคน เพื่อเพื่อนของเราหรือคนอื่นๆนะครับคำว่าขอทรงโปรดประทานนะครับ ในภาษาอังกฤษฉบับต้นฉบับนะครับของพระคัมภีร์ใหม่ เป็นคำกริยาที่บ่งบอกว่าความจำเป็นหรือความเร่งด่วนที่ต้องมีนะครับ ส่วนคำว่าอาหารในภาษาอังกฤษนะครับหมายถึงขนมปัง หรือพูดถึงขนมปังนะครับ แต่ถ้าจะตีความหมายของคำนี้เป็นคำที่กว้างมากนะที่จะตีความหมายนะครับ มันไม่ได้เพียงแค่ขนมปังอย่างเดียว แต่หมายถึงอาหารสิ่งที่เราจำเป็นในชีวิตนะครับ หมายถึงสิ่งที่เราต้องบำรุงและสิ่งที่เราต้องจำเป็นต้องมีในชีวิต เหตุผลที่พระคัมภีร์ภาษาไทยพูดถึงอาหารประจำวันก็มาจากเหตุผลนี้นะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นการที่เราทูลขออาหารประจำวันกับพระเจ้า หรือสิ่งที่เราต้องทูลขอหมายถึงการที่เราพึ่งพาในพระเจ้านะครับ ในแต่ละวันเราต้องพึ่งพาในองค์พระผู้เป็นเจ้า การที่เราพึ่งพาในพระเจ้า หรือการที่เราทูลความจำเป็นของชีวิตประจำวันให้กับพระองค์นะครับ หรือขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ว่าทั้งอาหาร ไม่ว่าทั้งการดำเนินชีวิตต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นท่าทีที่บ่งบอกถึงความรู้สึก หรือท่าทีว่าเราต้องการที่จะพึ่งพระองค์ แม้จะเป็นเพียงแค่สิ่งเล็กน้อยก็ตาม พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เมื่อพูดถึงการพึ่งพาพระเจ้า แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย คิดถึงสำหรับคนอิสราเอลที่เดินทางในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี ชาวอิสราเอลที่ต้องพึ่งพระเจ้า แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย ไม่ว่าทั้งเรื่องของอาหาร เรื่องของน้ำ ไม่ว่าทั้งการใช้ชีวิตประจำวันของเขา เขาก็ทูลต่อพระเจ้า และขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขา โดยเฉพาะเรื่องของการกินการใช้ ไม่ว่าทั้งเรื่องของมานา นกคุ้ม เรื่องของน้ำขม หรือเรื่องของน้ำต่างๆ ก็ตาม ในระยะเวลา 40 ปีที่เขาเดินในถิ่นทุรกันดาร เขาอยู่ในการดูแลของพระเจ้า แม้จะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยก็ตาม ในอพยพบทที่ 16 ข้อที่ 4 เป็นต้นไป พูดถึงเรื่องของเหล่านี้ ว่าอิสราเอลได้พึ่งพาพระเจ้า ในระยะเวลาที่เขาเดินในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี เขาได้มีโอกาสทูลขอพระเจ้าในสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของเขา เขาทูลขอพระเจ้าในสิ่งที่จำเป็นที่ต้องใช้ในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งเหล่าหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราก็เหมือนกับชาวชนชาติอิสราเอลที่ต้องทูลต่อพระเจ้า สำแดงถึงการที่เราต้องพึ่งพาพระเจ้า หรือไว้ใจในพระองค์ วางใจในพระองค์นะครับ ข้อสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือการที่เราทูลขอความจำเป็นของชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียงแค่การทูลขอเพียงแค่ตัวเองฝ่ายเดียว แต่เป็นการทูลขอเพื่อคนอื่นด้วย เพื่อพี่น้อง เพื่อมนุษยชาติ มนุษยชนเรา เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันนะครับ เป็นการทูลขอเพื่อคนอื่นด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองเพียงฝ่ายเดียวนะครับ เพราะในพระคัมภีร์บอกว่า ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย หมายถึงไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียว แต่เพื่อทุกๆคนนะครับ เพื่อทุกๆคนที่ร่วมชีวิตด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทูลขอพระเจ้า อย่าคิดเพียงแค่ตัวเองฝ่ายเดียว หรืออธิษฐานทูลขอเพียงแค่ตัวเองฝ่ายเดียว แต่เราต้องทูลขอเพื่อคนอื่นด้วยนะครับ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง คือเรื่องเล่าเรื่องนี้พูดแบบนี้ว่า มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นเรือสำราญนะครับ แล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อย ซื้อตั๋วเรียบร้อย แต่ไม่ได้อ่านรายละเอียดของตั๋วนะครับ โดยที่บอกว่าเขาก็ใช้ตั๋วนะครับ แต่ขณะที่เขาขึ้นเรือสำราญนั้น เขาไม่กล้าใช้อะไรในเรือสำราญนั้นเลย ไม่กล้ากินอะไร ไม่กล้าใช้อะไรสักอย่างเลย เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเมื่อถึงสุดปลายทางแล้ว เขาจะคิดเงินเพิ่มนะครับ เขาไม่กล้าใช้สิ่งของ ไม่กล้าใช้อะไรสักอย่างเลย แต่โดยที่เขาลืมคิดไปว่า เขาคิดทุกอย่างราคาเหมาไปแล้วนะครับ เมื่อเรือไปถึงสุดปลายทางนะครับ ก็เจ้าพนักงานก็มาเช็คตั๋ว แต่แปลกใจว่าทำไมคนนี้เขาไม่ใช้อะไรสักอย่างใน ไม่กินไม่ใช้อะไรสักอย่างในเรือสำราญเลย ก็เลยบอกกับเจ้าคนที่ซื้อตั๋วว่าเจ้าพนักงานบอกกับเจ้าของตั๋วว่า ความเป็นจริงแล้วเราได้คำนวณและก็เป็นราคาเหมาอยู่ในราคาตั๋วอยู่แล้ว พี่น้องที่รักมีหลายคนที่เป็นคริสเตียนดำเนินชีวิตเหมือนกับคนที่ซื้อตั๋วคนนี้นะครับ คือไม่กล้าทูลขออะไรกับพระเจ้าเลย ไม่กล้าพูดอะไรกับพระเจ้า ไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้าพูดอะไร แต่ขณะเดียวกันพระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเราทุกอย่างอยู่แล้ว ในความจำเป็นในชีวิตของเรา แต่หลายคนไม่กล้าบอกกับพระเจ้า ไม่กล้าทูลกับพระเจ้า ไม่กล้าพูดกับพระเจ้าสักอย่างเดียวนะครับ เพราะกลัวว่าพระเจ้าจะคิดแบบไหน แต่ความเป็นจริงแล้วพระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเราทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทูลขอต่อพระเจ้าในสิ่งที่เราจำเป็นในชีวิต และพระเจ้าก็ทรงเข้าใจและทรงรู้ในสิ่งที่เราจำเป็นในชีวิตเหมือนกัน แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องทูลขอและบอกกับพระเจ้าในสิ่งที่เราจำเป็น พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ การดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้เราดำเนินชีวิตคริสเตียนแบบไหน คริสเตียนที่วางใจในพระเจ้า คริสเตียนที่ดำเนินชีวิตแบบที่พระเจ้าทรงพอพระทัย หรือเราทูลขอพระเจ้าในทุกอย่างหรือเปล่า หรือเราดำเนินชีวิตแบบกล้าๆกลัวๆ พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าทรงพร้อมจะให้เราทุกอย่าง หากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ในพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวได้กล่าวไว้ว่า เมื่อบุตรของท่านขอขนมปัง ท่านคงไม่เอาขนมปังท่านคงไม่เอาก้อนหินให้ เมื่อบุตรของท่านขอปลา ท่านคงไม่จับงูให้ โดยที่ว่าพระเจ้าผู้ทรงรักท่านทั้งหลาย พระเจ้าจะทรงเอาสิ่งที่ดีกว่านั้นให้กับท่านทั้งหลายด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะกล้าทูลขอต่อพระเจ้าในสิ่งที่เราจำเป็นในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา และขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่อวยพรในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรักเรา เราเป็นคนของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงใส่ใจในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิต ขอพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เมตตาและระลึกถึงเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เมตตาด้วยเช่นกัน พระองค์เจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงผู้ที่ประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงผู้ที่อวยพรในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิต ขอเราทุกคนที่จะอยู่ในทางของพระองค์ และเดินในทางเส้นทางของพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราในแต่ละก้าวในทุกๆวัน พระองค์เจ้าข้า ขอมอบฝากชีวิต และก็การเริ่มต้นในวันนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน จงทูลขอต่อพระองค์ด้วยความเชื่อ และพระเจ้าจะทรงประทานสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอพระเจ้าอวยพรในชีวิตของเราทุกคนครับ พระเจ้าอวยพรครับ